วันนี้กบทำดีท็อกซ์ท้องจะโล่งมาก แถมวันนี้ใช้พลังงานเยอะ ออกกำลังกายถางป่า แต่เพราะอะไร ถึงไม่ค่อยหิวคะ กับกัน กับเมื่อวานเมื่อใช้พลังงาน ซึ่งใช้พลังงานน้อยกว่า ไม่ได้ทำดีท็อกซ์แต่รู้สึกหิวมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สาธุ ช่วยตอบเลยนะคะ กบรอฟัง กบไม่สะดวกเปิดกล้องและไมค์ ช่วงเวลานี้ลูกค้าเข้าร้านเรื่อยๆค่ะ เชิญพี่น้องตอบได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะใช้พลังงานเยอะแต่ก็ไม่หิว ผิดกับเมื่อวาน เมื่อวานใช้พลังงานน้อยกว่า แต่ก็หิวค่ะ คือกลับกัน อันนี้ก็จะไปเน้นอยู่ที่ว่าถ้าเราทำดีท็อกแล้วดีอย่างไรนั่นเองค่ะน้องกุ้ง
ใช่ค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นอยู่แล้วนะคะ ว่าอาการเปรียบเทียบ การทำกับการไม่ทำเนี่ยมันต่างกันอย่างไหนเนาะมันต่างกันอย่างไรค่ะ มันเป็นตัวชี้วัดได้เลยค่ะ ว่าการทำดีท็อกก็ทำให้เรามีพลังเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเป็นการถอนพิษร้อนโดยวิธีที่ดีมากๆ คือเอาพิษร้อนออกทาง ทวารหนักเนาะก็ที่เรียกกันว่าการดีท็อกซ์ส่วนล้างลำไส้ใหญ่ค่ะ อย่างที่คุณพี่เขาได้ทำไปนะคะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยปรับสมดุลได้ดีขึ้น แม้กระทั่งเราทำงานหนักเนี่ยทำให้เราไม่หิวเร็วระบบภายในเราก็มีการปรับสมดุลด้วยเช่นกันนะคะ ทำให้ร่างกายเราไม่หิวต่างกับการที่เราไม่ดีท็อกซ์แล้วเราไปทำงานหนักทำให้เราโหยหิวหิวเร็วผิดปกติกว่า แสดงให้เห็นว่าการทำดีท็อกซ์เป็นสิ่งที่ถูกต้องกับของเขาแล้วนะคะ คือทำแล้วถูกกับตัวของเขาค่ะของคุณอาค่ะ เพราะฉะนั้นทำต่อไปค่ะ
คุณมากค่ะน้องกุ้ง น้องเมย์มีอะไรเสริมไหมคะ เชิญค่ะ
ก็ คือการที่เราทำงานหนักอย่างเงี้ยนะคะมันร่างกายเราก็เหมือนเครื่องจักรเนาะพอการทำงานหนักการเคลื่อนไหวการยกย้ายการทำสิ่งต่างๆก็เกิดความร้อนขึ้นการทำดีท็อกซ์เนี่ยค่ะเหมือนเราเติมน้ำในหม้อน้ำเนาะ เราระบายความร้อนนะคะเราเอาพิษออกจากตัวเราเอาความร้อนออกจากตัวมันก็จะทำให้เราเนี่ยค่ะสดชื่นหายเหนื่อยบางทีสังเกตดูได้ว่าเวลาที่เราเดินทางหนักๆหรือทำงานหนักๆแล้วเราได้ดีท็อกซ์เนี่ยเรารู้สึกว่า ร่างกายมันสดชื่นขึ้นนะคะมันได้ระบายความร้อนระบาย เซลล์ต่างๆที่มันทำงานหนักมันเซลล์เขาเรียกว่าอะไรเซลล์ทำงานหนักอะเนาะมันก็จะ เหมือนเกิดความร้อนขึ้นแต่พอเราได้ ทำดีท็อกซ์เนี่ยมันเหมือนกับเราหล่อเย็นให้เซลล์นะคะระบายพิษออกเอาความนำความร้อนออกนำความร้อนที่ไม่สมดุลกับร่างกายนะคะออกไปทำให้พอร่างกายเราสมดุลนะคะเราก็จะสดชื่นนะคะ ก็คือ ทำให้ร่างกายเนี่ยของเสียเนี่ยออกจากร่างกายพอของเสียเราออกจากร่างกายร่างกายเราก็สามารถดูดของดีเข้ามาเลี้ยงร่างกายได้มันก็จึงทำให้เราดูดของดีสารอาหารต่างๆวิตามินต่างๆเข้ามาในร่างกายได้ก็ทำให้ร่างกายเราสดชื่นขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นดีท็อกเนี่ย ก็เป็นเม็ดที่นะคะสามารถปรับสมดุลร่างกายได้ดีค่ะ
พี่เมย์คะมีคำถามค่ะ จากอาจารย์ธรรมะเกี่ยวกับเรื่องการดีท็อกอะค่ะว่าเหมือนกับร่างกายจะดูดซับอาหารที่ลำไส้ใหญ่ด้วยไหมคะทำให้มีแรงไม่หิวด้วยค่ะ
ตรงนี้จริงๆใช่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะสังเกตดูว่าก็คือร่างกายเราเนี่ยนอกจาก คือมันจะหิวตามจริง <chuckles> มันจะหิวตามจริงนะ คือบางทีเราไม่ได้หิวหรอกนะแต่ว่าคือร่างกายเราถ้าเราไม่ได้ระบายของเสียออกเนี่ยของดีมันเข้าไม่ได้ร่างกายก็รู้สึกเหมือนขาดอาหารอยู่ร่างกายก็จะรู้สึกหิวแต่เวลาที่เราเอาของเสียออกใช่ไหมคะเขาสามารถดูดซึมของดีเข้าไปเลี้ยงร่างกาย แต่ว่าถามว่า แล้ว เวลาเราดีท็อกเนี่ยร่างกายเขาดูดซึมสารอาหารที่ ไปใช้เนี่ยไปเขาเรียกว่าไปใช้กับร่างกายได้ไหม ได้ค่ะเพราะรู้สึกว่าเวลาคนไข้อ่อนเพลียเนี่ยนะคะถ้าเราให้ สมุนไพรหรือให้ เวลาที่เราดีท็อกเราใช้สมุนไพรที่สมดุลกันนะคะร่างกายเขาเหมือนจะดูดดึงส่วนหนึ่งไปใช้นะคะอย่างเวลาร่างกายร้อนเกินเนี่ยเวลาเราให้สมุนไพรฤทธิ์เย็นเนี่ยบางครั้งนี่เขาดูดไปใช้เลยนะคะเขาจะคายออกมาเท่าที่ ร่างกายที่ว่าใช้แล้วเขาเก็บไว้ด้วยนะบางคนดีท็อกแล้วไม่ออกเลยนะ ถ้าร่างกายเขาร้อนมากเขาไม่คายน้ำออกมาเลยนะเพราะเขาต้องการน้ำนั่นนะไปใช้ดับความร้อนของร่างกายต้องสักพักหนึ่งให้ร่างกายเย็นลงถึงได้คายน้ำนั้นออกมาก็คือสามารถดูดไปด้วยอะค่ะแต่ดูดไปใช้เนี่ย ก็ไม่เยอะนะคะถ้าถามตัวเองเนี่ยก็คือดูดไปแต่ เขาเรียกว่าอะไรสารอาหารที่ร่างกายต้องการนะเขาก็ไม่ได้ดูดเหมือนฟองน้ำดูดไปทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะเขา ดูดไป สารอาหารที่จำเป็นกับร่างกายค่ะธาตุอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายไปมันก็จะทำให้ร่างกายสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นลำไส้ใหญ่ก็จะดูดได้เฉพาะพวกน้ำแล้วก็เกลือแร่บางบ้างค่ะแล้วก็วิตามินบางส่วนนะคะส่วนไอ้พวกสารอาหารที่เป็น อาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตกรดอะมิโนอะไรนี้นี่จะไม่ได้ <laughs> ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็คือจะดูดแค่ธาตุอาหารวิตามินอย่างที่พี่หนองว่าละค่ะมันไม่ได้เยอะ
เป็นน้ำกับเกลือแร่นี่แหละค่ะที่จะได้
ค่ะค่ะประมาณน้ำเกลือแร่ค่ะใช่ค่ะ
หมอกันดาอยู่ไหมคะเชิญค่ะ
กับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะและเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะคะ ก็ขอมีส่วนร่วมเกี่ยวกับเรื่อง การทำงานของลำไส้ใหญ่ที่เมื่อกี้หน่องได้เพิ่มเติมให้กับแก้วเนาะว่า เขาทำงานก็คือเป็นที่เก็บกากอาหารนะคะแล้วก็สามารถที่จะทำงานโดยการดูดซึมน้ำกลับเข้าไปได้เพราะฉะนั้น การ ที่เราใช้สมุนไพร ซึ่งมันก็จะเป็นน้ำน่ะนะคะแล้วก็จะเป็นตัวพลังงาน ซึ่งตัวนี้ค่ะที่ว่าจะทำให้เขารู้สึกดีเนื่องจากมีการปรับสมดุลนะคะร่างกายสมดุลก็เลยทำให้มีพลังแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ดูดสารอาหารค่ะก็เพิ่มเติมกับพวกเราด้วยจะได้เข้าใจด้วยนะคะว่าตัวลำไส้ใหญ่ก็มีหน้าที่ เก็บกากอาหารนะแล้วก็มีหน้าที่ที่จะดูดซึมน้ำกับเกลือแร่ได้บ้างนิดหน่อยมีวิตามินนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะในส่วนต้นๆประมาณนั้นค่ะค่ะ
ค่ะ กราบขอบพระคุณพ่อหมอค่ะจะได้พูดอย่างถูกต้องเพราะว่า เราก็รู้สึกว่าเขาดูดซึมแต่เราพูดแบบไม่ถูกคือเรารู้สึกว่าเขาดูดซึมเหมือนดูดซึมไปใช้อ่ะแต่นิดหน่อยไม่เยอะในความรู้สึกของเราอะนะคะเราจะได้
ค่ะมันเป็นลักษณะของพลังงานนะคะ
ค่ะ
มันจะเป็นลักษณะพลังงานแล้วก็น้ำนะคะซึ่งตัวนี้น้ำนี้จะเป็นน้ำที่มีสมุนไพรปรับสมดุลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ร่างกายสมดุลพอร่างกายสมดุลเซลล์เขาก็จะมีความสดชื่นแล้วก็มีพลังขึ้นมาก็เลยเหมือนกับ เราได้สารอาหารแต่จริงๆไม่ใช่อะค่ะประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ คือตอนนี้นะคะก็น่าจะได้คำตอบครบถ้วนแล้วนะคะ